เราตื่นกลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง พอเราลืมตา สิ่งแรกที่เห็นคือผนังห้องมีเงาดำทำมึนทาบอยู่ เงาคนชัดๆ แต่ไม่มีใครยืนตรงนั้นเลย แม้แต่คนเดียว เรากระพริบตาทีๆ นึกว่าตาฝาดไปเอง แต่เงาประหลาดนั่นไม่หายไปไหน แถมยังค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้เตียงเราเรื่อยๆ ทุกย่างก้าว เงาเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ราวกับกำลังคืบคลานเข้าหา เราพยายามขยับตัว แต่ร่างกายแข็งทื่อไปหมด ทำได้แค่จ้องมองมันนิ่งๆ จนเงาเคลื่อนมาถึงปลายเตียง ก่อนที่สัมผัสเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งจะพาดผ่านข้อเท้าเรา เรากรีดร้องสุดเสียง พร้อมกับดิ้นรนเฮือกสุดท้าย พอเสียงเราดังลั่นห้อง เงาที่ไม่มีเจ้าของนั้นก็พลันสลายตัว กระจายหายไปในความมืดอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยนอนปิดไฟอีกเลย แม้แต่คืนเดียว เพราะภาพเงาดำทำมึนนั้นยังตามหลอกหลอนในความฝันทุกครั้งที่เราหลับตา เราไม่รู้ว่าเงาตัวนั้นมาจากไหน หรือมันต้องการอะไรจากเรากันแน่ แต่ที่แน่ ๆ มันไม่ใช่แค่เงาธรรมดา มันคือบางสิ่งที่ยังวนเวียนอยู่รอบตัวเราตลอดไป ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง